ก้มๆเงยๆเนี่ยแหละดิ
เตาที่ทำก็มีเตาแบบอีวาเกะ ตอนนี้มีตัว
สรุปมาเลยตำรวจเลย
เซตตำรวจ
เป็นตำรวจครับจะเก็บรักษาไว้
ขออนุญาตตั้งวงอย่างเป็นทางการอยู่
เก็บเอามือสุดท้ายผู้เดียวคอหลอกต้นๆเลยเนาะ
เพราะว่านะครับ
แนะนำสมาชิก
ให้กำลังใจทางไลน์อยู่ครับ
ก่อนเนาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผอ
ท่านผอครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ท่านก็ปัจจุบันก็เป็นธรรมาภิบาลจังหวัดช่วยงานหลายจังหวัดหลายหลายอย่าง
สมบูรณ์ดูว่าให้มันเกิดความเป็นธรรมไหม
โอ้ทุกรู้ทุกคนเลยเนี่ย
เป็นกีฬาทรายนะ
มีองค์ความรู้มาครบเลย
ช่างใหญ่คุณพ่อทองใจเร็วนะเป็นช่างอันดับหนึ่งเลยนะ มาช่วยเป็นวิทยากรครับที่หันหลังมา น้องอะไรนะ
เกตจ้า
เกษรินครับนามสกุลอะไรนะ เกษรินศรีสว่าง อยู่นาแสง คนโน้นในประธานศูนย์เรียนรู้ คุณประสิทธิ์แสงจันทร์
สวัสดีครับ
เนี่ยคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
สศิ
สิพร
ค่ะ อยู่ด้านสิงห์ค่ะท่าน ค่ะ
เรื่องถ่าย
คือ
คือเสมอได้ไม่ตัวเดียวเนี่ยมุนไปเรื่อยๆแหละ
มีเนาะ
ชิด ก็ชิดแต่ว่ามันจะขึ้นเองเนาะเวลาเป็นสารขึ้นเนาะ
มีธุรกิจ
อันนั้นขึ้นอยู่แล้ว
ตั้งแต่
มันจะขึ้นลักษณะ เวลามันวางสารข้างล่าง
ตั้งแต่พรเจริญยันโคราช เก็บหมดเลย เพราะว่ามีหลายฐาน
ขึ้นอ่ะ
ทำเกี่ยวกับไม้
ช่างไม้
สนใจเรื่องถ่าน
น้องน้องลูก
ช่างก่อสร้าง จบปวสช่างก่อสร้างมามาลองเตา
แล้วก็ กระจายกระจายทำ
ต่อไปเราจะทำธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด ตำรวจก็มาแล้วไม่กลัวแล้วมืด
เราจะทำธุรกิจสีดำ
ถ้าใครสนใจก็มาครับ
ท่าน
แนะนำตัว
แนะนำหน่อยครับ
ผมดาบตำรวจศรีเกษมสายเนตรครับสพศรีวิไลครับ สนใจธุรกิจมืดครับ
สนใจธุรกิจ
พูดว่าดำสัก
ธุรกิจดำซะสิ
ที่
โอ้โห มาเต็มยศเลยนะ
คุยกันอยู่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ถอดไม่หักเพราะตรงนี้ไม่มีเขาไม่เคยมีอะไรนะ
แต่ก่อนไม่มีอะไรแต่ก่อน
ทีนี้มันจะได้มาแล้ว
รู้แล้ว
เพราะว่ามันมีอะไร
เมื่อวานนี้เพิ่น แต้มหน้าแต้มตาเพิ่นเลยค่ะ
เข้า ทำบานดินต้องดินอย่างเดียวดินแล้วก็น้ำเลยครับ กระบวนการที่แยกไม่ได้ที่มันมีความยาก
ยังหาไม่เด็ก
ไม่ได้แล้วก็